Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาที่หนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะครับ This Book Could Fix Your Life ของคุณเฮเลนทอมสันนะก็จะหยิบหนังสือเล่มนี้มารีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับแต่จะไม่ได้รีวิวรวดเดียวก็เป็นหนังสือคล้ายๆกับแนวๆของหนังสือของคุณมาร์คแอนด์แองเจิลเชอร์นอฟเนี่ยที่รีวิวกันมาเป็นปีๆเลยนะจะหยิบเฉพาะเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็นำมาชวนคุยนะอ่ะวันนี้ เรื่องที่อยากจะนำมาคุยก็คือเรื่องของการ สร้างเพื่อนหาเพื่อนนะ make friend ภาษาอังกฤษเรียกว่า make friend บอกสร้างเพื่อนก็ดูแปลกนะก็คือการหาเพื่อนนั่นแหละนะครับผมว่าเหมาะกับหลายๆสถานการณ์นะตั้งแต่คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับบางทีเรา เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะ แบบ ทำไมไม่มีเพื่อนสนิทเลยนะอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเราก็ต้องย้ายโรงเรียนเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเราก็ไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ จะหาเพื่อนใหม่ยังไงอ่ะเพราะบางทีนะอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันอยู่กันมานานไงมันก็เลยเป็นเพื่อนกันพอมาที่ใหม่ก็ ไม่รู้จะปรับตัวยังไงหรือคนที่เรียนจบแล้วนะไปที่ทำงานไปเจอเพื่อนที่ทำงานก็ struggle นะ struggle ก็คือเข้ากับคนอื่นยังไม่ค่อยได้ไม่ใช่ว่าเรานิสัยไม่ดีอะไรหรอกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเพื่อนยังไงจะหาเพื่อนกันยังไงนะครับ ก็วันนี้มีเทคนิคมาฝาก5เทคนิคนะหนังสือเขียนไว้นะครับอ่ะเริ่มต้นเลย เขาบอกอย่างแรกนะคุณอย่าไปเร่ง คุณอย่าไปคิดว่าเพื่อนมันจะมีได้ภายในแค่วัน2วันนะบางคนบอกเนี่ยเปิดเทอมมาแล้ว3วันเนี่ยยังไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยมันเร็วไปเขามีสถิติให้ที่น่าสนใจนะเขาบอกว่าเราต้องใช้เวลาประมาณ90ชั่วโมงเนี่ย เวลานี่คือเวลาต้องคุยกันอยู่ด้วยกันนะ90ชั่วโมงเราถึงจะเริ่มมีความเป็นเพื่อนเกิดขึ้น ลองนึกภาพ90ชั่วโมงผมตีนะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเจอคนคนนี้เจอไม่ใช่ว่าแค่อยู่ในห้องเดียวกันถือว่าเจอนะเจอนี่คือพูดคุยกันนะสมมุติว่าเราพูดคุยกับคนคนนี้เนี่ย วันละชั่วโมงก็แปลว่าเราต้องใช้เวลาทั้งหมด90วันนะ90วันคือ3เดือนนะครับกว่าที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าคนนี้เป็นเพื่อนเรา แล้วเอาจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เจอเขาทุกวันด้วยสมมุติว่าอย่างที่เรียนหนังสือหรือที่ทำงานเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้เจอใช่ป่ะวันไหนก็เราก็ไม่ได้เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิน3เดือนก็ได้ ไอ้90วันนี่คือมันต้องเจอทุกวันวันละชั่วโมงทุกวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลากับความเป็นเพื่อนนิดนึงนะอย่าไปเร่งว่าสัปดาห์นี้ยังไม่มีเพื่อนเลยอะไรเงี้ยเพิ่งเปิดไปสัปดาห์เดียวคุณยังไม่ได้เจอกันหรอกนะ แล้วเพื่อนรักล่ะเพื่อนที่เป็นแบบ best friend ล่ะเขาบอกว่าถ้าเป็น best friend นะเป็นเพื่อนรักกันเลยเนี่ยต้องใช้เวลา200ชั่วโมง200ชั่วโมงนี้ถ้าเกิดคุณใช้เวลาวันละ1ชั่วโมงคือ200วันนั่นเกือบ เกือบจะปีนึงแล้วนะครับ200 วันนะค่อนคือ 6-7 เดือนนะ ก็ประมาณ 7 เดือนได้โดยประมาณ นี่คือเจอทุกวันวันละชั่วโมงนะครับ กว่าจะเป็นเพื่อนรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่า เปิดเทอมมาแล้วเดือนนึงยังไม่ได้มีเพื่อนรักเลยอะไรเงี้ยมันเร็วไปไง เพราะนั้นเราอาจจะต้องปรับความคาดหวังเรานิดนึงนะครับ ความคาดหวังโดยประมาณนะ อันนี้บอกไม่จริงอาจารย์ ผมเจอแบบ 7 วันก็เป็นเพื่อนรักกันแล้วก็โอเค มันก็อาจจะมีเร็วมีช้านะ บางคนบอกโอ้อาจารย์ 7 เดือนแล้วยังไม่เป็นเพื่อนรักเลยก็มีเหมือนกัน มันก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเป๊ะๆ200 ชั่วโมงเป๊ะๆกลายเป็นเพื่อนรักทันทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแบบนั้นเขาเอาค่าเฉลี่ยมาให้ดูไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ปรับความคาดหวังเรา แล้วเราก็จะได้ไม่ไปเร่ง บางคนเนี่ยว่าทำไมฉัน คุยกับเธอตั้งนานแล้วทำไมยังไม่สนิทกันสักทีเพราะเราไปเร่งไง เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เร็ว จริงๆคำว่าเพื่อนนะมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ใช่อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนั้น อ่ะอันที่2นะคุณอยากมีเพื่อนนะ คุณต้องไปในที่ที่ ความสนใจเขาเหมือนกับคุณนะ การสร้างเพื่อนหรือการผูกมิตรไมตรีผูกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่า เช่นยกตัวอย่างผมแล้วกันนะถ้าผมอยากจะมีเพื่อนใหม่เนี่ย ผมจะไป book club ถามว่าทำไมแล้วผมมีคนรู้จักใหม่ๆจาก book club จริงๆนะฮะเพราะผมชอบ หนังสือ แล้วพอคนเราเนี่ย มันมีความชอบร่วมกันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมีเรื่องคุยกันโดยธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดผมไปแบบ ที่เขาสอนทำอาหารเนี่ย ผมจะมีเพื่อนยาก เพราะว่าเขาถามผมว่า ชอบทำอาหารอะไรครับ ไม่ชอบครับ มันก็จบละ conversation หรือว่าบทสนทนามันก็จบละ เนี่ยผมทำอันนี้มันน่าจะต้องใส่เครื่องปรุงอันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ <laughs> มันก็จบถูกไหมแต่ถ้าเกิดมีคน คุยกับผมเรื่องหนังสือ บอก ไม่ทราบเคยอ่านหนังสือ Atomic Habit ไหมโอ้โหเคยผมอ่านชอบมากเลยเล่มนี้ มันต่อกันไปได้เลยนะผมก็เอาไปใช้นะเล่มนู้นเล่มนี้คุยกันไม่ได้อย่างเงี้ยหรืออีกอันนึงนะที่เป็น interest ผมเนี่ยก็คือฟุตบอล ถ้าบางทีเนี่ยผมใช้มาเป็นตัว connect เลยด้วยซ้ำไม่ได้ตั้งใจหรอกนะแต่บางทีเห็นเขาใส่เสื้อบอลไง ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาเงี้ยผมถึงแม้ผมจะเชียร์แมนยูนะ <laughs> ไม่ได้โกรธแค้นโกรธเคืองอะไรเลยนะ ผมมาแซวตัวเองด้วยซ้ำบอกว่าผมเห็นเสื้อลิเวอร์พูลนี่ไม่ได้สนิทกันมากด้วยนะผมเห็นเสื้อลิเวอร์พูลแล้วผมไม่อยากทักเลยอ่ะเขาบอกทำไมครับผมกลัวโดน 7-0 อารมณ์แบบนี้มันก็ขำๆมันก็เกิดอะไรล่ะเกิดความสัมพันธ์ได้ดีใช่ปะ พยายามนะผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นฟุตบอลหรือเป็นหนังสือแต่ว่าพยายามพาตัวเองไปในที่ที่มีคนที่เขาสนใจในเรื่องคล้ายๆ กับเราอะ อย่าง book club ถ้าคุณชอบหนังสือคุณไปฮะคุณไปแล้วคุณมีโอกาสเจอเพื่อนหรือฟุตบอลเนี่ยเขามีนะเปิดให้เชียร์บอลนู่นนี่นั่นนะคุณไปแล้วคุณก็มีโอกาสเจอเพื่อนแต่ขอนิดนึงละกันฟุตบอลเนี่ยบางทีมันมีความ อะไรนะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะบางทีแบบอันนั้นเกินเลยอ่ะผมว่านะส่วนตัวผมนะคือบางทีมันก็ล้อกันเล่นๆขำๆโอเคแต่บางคนเอาจริงจังนะบางคนแบบ ทะเลาะต่อยกันอันนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนละกลายเป็นไปหาศัตรูแทนก็อย่าไปในทรงนั้นนะอย่าไปในทรงนั้นไปเยาะเย้ยกันมากเกินไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเยอะไปแต่ว่าเอาทั่วๆไปนะคุณชอบทำอาหารคุณไปในกลุ่มเขาทำอาหารเขาจะจัดคอร์สทำอาหารนะคุณลองไปเรียนดูบางทีไปเรียนไม่ได้แค่อยากได้ความรู้นะอยากได้เพื่อนอยากได้กลุ่มคนที่ชอบแบบเดียวกันนะใครชอบเรื่องธุรกิจ คุณก็ไปเรียนคอร์สที่เขาสอนธุรกิจนะเดี๋ยวคุณก็เจอนักธุรกิจทำธุรกิจกันอะไรเงี้ยก็ จะเป็นแวดวงนะพวกนี้ช่วยได้หรือจะเป็นพวกโบเชียลก็ได้นะเป็นกลุ่มใน Facebook ใน Nopadol's Story เนี่ยก็เป็นสังคมสังคมหนึ่งนะสำหรับผมนะมันเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็น community อันหนึ่งแล้วคนที่เข้ามาฟัง Nopadol's Story เนี่ยจะชอบคล้ายๆกันชอบคล้ายๆที่ผมชอบนี่แหละเพราะถ้าเกิดท่านไม่ชอบนะท่านไปนานแล้ว ท่านไม่มานั่งฟังผมอยู่หรอก ถ้าท่านฟังผมอยู่นะก็อาจชอบแนวพัฒนาตัวเองชอบอ่านหนังสือชอบทำธุรกิจชอบ OKR ชอบวัดผลอะไรเงี้ยคือท่านชอบอะไรที่ผมพูดนั่นแหละไม่งั้นท่านไม่ฟังผมอยู่แล้ว แล้วคนที่ฟังผมส่วนใหญ่ก็ชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเพจก็จะแบบมีบางคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวต่อไปนะผมอาจจะเป็น introvert นิดนึงนะต้องขออภัย ต่อไปอาจจะมีแบบเจอกันสักหน่อยไหมอะไรเงี้ย get together กันหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะใกล้ๆปีใหม่แบบ จะเรียกว่าอะไรดีอะจัดสังสรรค์กลุ่มคน Nopadol's Story บางคนเจอแต่ชื่อไง คอมเมนต์ผมบ่อยมากผมจำชื่อได้แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงอะไรเงี้ยก็หรือบางท่านอาจจะอยากเจอกันอะไรเงี้ยก็ดีนะผมว่าก็ดีนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผม introvert หน่อยผมไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยอยากจะจัดปาร์ตี้แบบนี้ทุกเดือนอะไรเงี้ย ยังไม่ใช่นะแต่ว่า from time to time ก็คือบางครั้งบางคราวก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถัดไปนะคุณอยากจะมีเพื่อนในเทคนิคอันที่3นะคุณต้องรู้จักวิธีการสื่อสารที่ดีนะ วิธีการสื่อสารที่ดีคือเวลาเราจะคุยกันเนี่ยถ้าเกิดคุณมาถึงแล้วคุณคุยแต่เรื่องของตัวคุณเองอย่างเดียว เฮ้ยผมอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอีกฝ่ายไม่ได้ เอ่ยปากเลยเขาไม่อยากคุยคุณหรอก วิธีการที่เป็นผู้สื่อสารที่ดีนะก็คือฟังให้เยอะ เราไปถึงปุ๊บไม่ใช่ต้องคุยทับคุยข่มเขาฟังเขานะครับ เราอาจจะ acknowledge เขาด้วยนะพยักหน้านะ หรือตอบรับเขาไม่ใช่ว่าบางคนก็ฟังนิ่งๆน่าจะหลับอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่นะ อย่าไปแทรกถ้าเขากำลังพูดกำลังติดลมเนี่ยอย่าไปแทรกนะครับหรือถ้าจะพูดเสริมขึ้นมาก็ควรจะเป็นอะไรที่ support นะ คือบางคนบอกผมเป็นคนตรงครับ คือตรงกับหยาบคายนี่ไม่เหมือนกันนะบางคนบอกผมบอกเลยพอเขาบอกเนี่ยผมทำอาหารผมบอกตรงนะไอ้คุณทำมาห่วยมากอย่างนี้คุณจะมีเพื่อนได้ไหมล่ะเอาจริงนะมันอาจจะไม่ได้อร่อยมากแต่มันจำเป็นไหมที่จะต้องบอกเดี๋ยวนั้นตอนนั้นนะว่าแกทำได้ห่วยมากอะไรเงี้ย คือ ก็เลือกเอานะบางคนบอกก็ผมจะบอกมีอะไรไหมก็บอกไป แต่บอกแบบนี้คนก็เดินหนีเราบอกอะไรว่าเพิ่งรู้จักกันก็มาด่ากันแล้วอารมณ์แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะพูดก็มองหน้านะมองหน้ามองตาแต่มองตานี่คุณต้องเอาดีๆนะคุณอย่าไปมองแบบ หาเรื่องนะครับบางทีมามองตาไหมไอ้นี่มันแปลกๆแล้วเว้ยมันท้าทายอะไรเงี้ยคือคำว่ามองหน้ามองตาหมายถึงว่าไม่ใช่ว่า อีกคนนึงพูดอีกคนนึงหันไปอีกทางนึงอ่ะ เคยเจอนะเฮ้ยฟังเราว่าวะ หรือที่ชอบฮิตที่สุดคืออีกคนนึงพูดอีกคนนึงเล่นมือถือเอ้า ถ้าผมพูดอยู่แล้วมีคนอีกฝ่ายนึงเล่นมือถือผมก็หยุดพูดแค่นั้นแหละผมรู้ว่าเขาไม่ฟังผมแล้วบางคนก็บอกฟังอยู่ฟังอยู่ฟังแบบนี้มันฟังแบบไม่ตั้งใจฟังอะเรารู้สึกเลยนี่ผมแทรกให้นะสมมุตินะมันมีเรื่องเร่งด่วนมากเลย แล้วมันมี อะไรสักอย่างที่คุณต้องตอบไลน์เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยคุณบอกเขานิดนึง บอกขออภัยนะครับนิดนึงนะผมใช้เวลานิดนึงขอตอบหัวหน้านิดนึงเดี๋ยวผมกลับมาคุยเงี้ยดีกว่าที่อยู่ดีๆคุยอยู่หันไปเล่นไลน์เขางงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้มันเป็นเทคนิคการสื่อสารโดยทั่วไปอีกอย่างนึงนะคุณอยากให้คนคุยกับคุณแล้วสนุกเนี่ยคุณถามคำถามเขาเรื่อยๆฮะป้อนคำถามให้เขาครับเขาจะชอบ คุณเคยไปญี่ปุ่นไหมบอกอ๋อผมเคยผมไปโตเกียวนู่นนี่นั่นแล้วคุณไปโตเกียวเนี่ยคุณเคยไปอยู่ที่โรงแรมนี้ไหมอยู่ที่สถานีนี้ไหมเคยไปที่ชินจูกุไหมหรืออะไรเงี้ยคนจะชอบฮะคนเวลาถามมาเขาอยากจะแชร์เขาอยากจะพูดอันนี้ก็เป็น เทคนิคการสื่อสารซึ่งจริงๆมันก็จะว่าง่ายก็ง่ายนะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่ายากก็ยากนะเพราะบางคนก็ไม่เคยไงแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเป็นทักษะแปลว่ามันฝึกได้นะครับ เทคนิคอันที่4นะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องเพื่อนเนี่ย ให้เรานับคุณภาพมากกว่าปริมาณ คือพูดง่ายๆว่าคือคุณอย่าไปคิดแค่ว่าวันนี้ฉันจะต้องมีเพื่อนใหม่พรุ่งนี้ก็ต้องเอาเพื่อนใหม่มะรืนก็ต้องเพื่อนใหม่ฉันจะมีเพื่อนใหม่เต็มไปหมดเลยฉันอยากมีเพื่อนทั้งหมด 5,000 คน ไม่ดีหรอกถ้าคุณมี 5,000 คนแล้วคุณไม่ได้รู้จักเขาจริงจังและเขาไม่ได้รู้จักคุณจริงจังเนี่ยมีแบบนี้ไม่ work หรอก คุณภาพมากกว่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสถิติให้นะเผื่อเราไปปรับใช้ได้เขาบอกว่าให้ใช้เวลาประมาณสัก 40% ของเวลาทั้งหมดที่เราจะใช้ในการพูดคุยพูดเล่นไม่ใช่ 40% ของทั้งวันนะครับ 40% ของเวลาที่เป็น social interaction น่ะก็คือการพูดคุยสังคมเนี่ย 40% เนี้ยให้ใช้กับคนที่เป็นกลุ่มสนิทคุณกลุ่มสนิทคุณ ส่วนที่เหลือคุณจะกระจายไปหาคนอื่นได้นะแต่ว่ากลุ่มสนิทคุณเช่นคุณมีเพื่อนสนิทอยู่คุณมีพี่คุณมีน้องคุณมีไม่รู้อะภรรยาสามีหรือใครก็ตามที่เป็น close circle อ่ะเขาเรียกว่ากลุ่มสนิทเนี่ยใช้เวลากลุ่มนี้ให้เยอะสุดฮะ ที่เหลือคุณอาจจะคุยกับเจ้านายบ้างคุณอาจจะคุยเจาะแจ๊ะคนนู้นคนนี้บ้างได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าวันๆคุณจะเอาแต่คุยกับคนแปลกหน้าอย่างเดียวฉันจะต้องหาเพื่อนใหม่ให้ได้ทุกวันอะไรเงี้ยอันนั้นเนี่ยคนไปเน้นปริมาณแล้วสุดท้ายเนี่ยเพื่อนแบบนั้นเนี่ยคือคุณก็ไม่ได้สนิทกับเขาเขาก็ไม่ได้สนิทกับคุณเพราะว่า คุณไม่มีเวลาให้กับคน 5,000 คนพร้อมกันใน 1 สัปดาห์อยู่แล้วอะมันไม่มีทางที่เป็นแบบนั้นได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลากับกลุ่มคนที่เป็น close friend ก็เป็นกลุ่มสนิทให้มากให้มาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าฉันจะปิดตัวเองเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทฉันฉันจะไม่คุยด้วยเลยนั่นก็เกินไปเขาถึงบอกประมาณ 40%ไงนะครับ อ่ะมาถึงอีกเทคนิคหนึ่ง เขาบอกว่าให้เราระวังนะ ให้เราดูตัวเองนะ ระวังว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเหงาเนี่ยเริ่มไม่ดีละ ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าคุณเริ่มเหงาหรือโดดเดี่ยวเนี่ย เขาบอกว่าเราจะมีแนวโน้มคิดในทางลบมากกว่าทางบวกเวลาเราเหงา เราจะเริ่มคิดเช่นนะน้อยใจ เราจะบอกว่าไม่มีใครมาสนใจเราเลย เรามันตัวคนเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราจะคิดลบหมดเลยทั้งที่ชีวิตมันมีอะไรที่ดีทั้งเยอะแต่เราไม่คิดอ่ะ เราจะคิดทางลบ ลูกไม่สนเราภรรยาสามีไม่สนเราพ่อแม่ไม่สนเรามันจะเป็นแบบเนี้ยเวลาเราเหงา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องตระหนักรู้ว่าแหละว่าตอนนี้เราเริ่มเหงาแล้วนะ คราวนี้วิธีการแก้ความเหงาก็แน่นอนอันแรก อันนี้ผมเติมให้คือการมีเพื่อนนั่นแหละที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย กับอีกอันนึงเนี่ยเขาใช้วิธีเขาเรียกว่า CBT ก็ในหนังสือไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้เยอะมาก ผมขออนุญาต skip ไปแล้วผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ว่า search คำนี้ได้นะครับ CBT มาจากคำว่า Cognitive Behavioral Therapy นะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยรีวิวหนังสือเรื่องนี้เลยนะเรื่องนี้เลยก็ไปถ้าอยากฟังรายละเอียดมากขึ้นก็ไปฟังตอนนั้นก็ได้ หรือไปหาหนังสืออ่านดีกว่านะครับ ถ้าขี้เกียจอ่านเป็นเล่มหมออาจารย์จะไปอ่านได้ไง หนังสือเล่มมันยาวมันหนา search เน็ตแต่ไปหาเว็บที่มันดูน่าเชื่อถือนิดนึงนะ อย่าเป็นเว็บอะไรก็ไม่รู้นะบล็อกใครเขียนก็ไม่รู้เราอาจจะได้ข้อมูลผิดๆนะเป็นเว็บโรงพยาบาลคุณหมอเขียนอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจได้มากขึ้น แต่ anyway นะกลับมาที่ความเหงาแหละ เราอาจจะต้องตระหนักรู้แหละ แล้วก็พยายามที่จะลดมันลงนะเราก็คงไม่สามารถบอกเฮ้ยเหงาเลิก <laughs> คือมันไม่ได้เลิกกันง่ายๆแบบนั้นนะ ก็แค่ตระหนักรู้แล้วก็พยายามเปิดตัวเองหน่อย พยายามไปนู่นไปนี่นะ ก็อาจจะช่วยทำให้เราลดความเหงาลงได้ ช่วงที่เรามีวิกฤตนะผมว่ามันผ่านไปแล้ว คือช่วงโควิด โควิดบางคนอยู่คนเดียวคิดดูเลยผมว่าโหดนะขนาดผมอยู่กับครอบครัวแล้วผมเป็นคนที่ introvert เนี่ย ผมยังรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ยแบบมันอึดอัดอะ คือผมไม่ได้เป็นคนชอบปาร์ตี้ไม่ใช่ extrovert อยากจะไปสังคมจ๋าๆนะไม่เลยนะ จริงๆ ชีวิตผมอยู่กับบ้านเนี่ยผม happy นะ ช่วงใหม่ๆของโควิดเนี่ยผมก็รู้สึกว่า happy นะเออดีเว้ยได้อยู่กับครอบครัวเยอะขึ้น แต่พอนานๆเข้าชักไม่ไหวเว้ย ชักหนักแล้วผมเห็นใจคนที่เป็น extrovert เลยนะ คือต้องออกต้องคุยกับเพื่อนแล้วไม่ได้คุยเลยอะออกไปไม่ได้เลยอะแล้วเลวร้ายกว่านั้นอยู่คนเดียวอีกไม่ได้อยู่กับครอบครัวอีกนะบางคนอยู่โสดอะอยู่คนเดียวเงี้ยก็หนักหน่อยเนาะ ก็ 5 ข้อนะ5 ข้อสรุปให้ฟังนะ1คืออันแรกคืออย่าไปคิดว่าเพื่อนมันเกิดขึ้นภายในวัน2วันมันใช้เวลาที่ผมบอกนะ90 ชั่วโมง ที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันถึงจะเรียกว่าเป็นเพื่อนแล้วก็200 ชั่วโมงถึงจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ อันที่2ก็คือว่า ให้เราไปในที่ที่เจอคนที่เขาชอบคล้ายๆกับเราเพราะว่าการที่ชอบคล้ายๆกันเนี่ยมันทำให้เรา สนิทกันได้ง่ายมีเรื่องที่จะพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนกันได้ง่าย อันที่3นะ ฝึกการพูด การสื่อสารแล้วกันนะ ฟังให้เยอะนะครับถามคำถามเขาให้เยอะนะครับแล้วก็ให้ความสนใจเขาเวลาเขาพูดนะไม่ใช่แบบเล่นอย่างอื่น อันที่4นะครับเรื่องเพื่อนเนี่ยให้เน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน 5-6 พันคนนะ เรามีเพื่อนไม่กี่คนก็พอใช้เวลากับเยอะกับเพื่อนที่สนิทกันดีกว่าที่จะไปใช้เวลากับคนที่ไม่ค่อยได้รู้จักกันแล้วพยายามจะเอาปริมาณให้เยอะที่สุดนะ และสุดท้ายคือระวังเรื่องความเหงาเพราะว่าความเหงาความโดดเดี่ยวจะพาให้เราช่วยคิดไปคิดลบ ก็ใช้วิธี Cognitive Behavioral Therapy หรือ CBT เสิร์ชดูได้นะครับในการช่วยลดความเหงาลงนะวันนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนักนะครับแต่คิดว่าก็เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับหนังสือถ้าใครอยากหาอ่านนะ This Book Could Fix Your Life นะครับของคุณเฮเลนทอมสัน มีคนชอบถามว่ามีแปลไหมไม่แน่ใจผมเดาว่าเดี๋ยวไม่นานอาจจะมีก็ได้นะครับ ผมซื้อมาจากคิโนคุนิยะนะเล่มอังกฤษมีแน่นอนนะครับแต่ว่าเล่มแปลไม่รู้นะครับ โอเควันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.